252 253 2565 ราชันโลกพิศวงเล่ม 35 36 แรงเอบวกคลายตัดสินใจหลบอามอนด้วยการเดินทางไปจากแบ็กลูนไปทวีปทางใต้ แต่กลับต้องเดินทางไปกับพวกถุงมือแดงของเลโอนาร์ดทำให้พบกับดาลีซึ่งสงสัยในตัวเขา และพอไปถึงทวีปทางใต้เขาก็กลับคืนสู่สถานะเกอร์มันอีกครั้ง ในขณะเดียวกันคอลลินก็เริ่มสนใจตัวเดอะฟูลจึงบอกใบ้ให้เดอริกบอกถึงพิธีกรรมมา เนื้อเรื่องในช่วงนี้เปลี่ยนฉากไปสู่การผจญภัยที่ทวีปทางใต้อีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งมีฉากต่อสู้ของทีมสำรวจในนครเงินยวง ที่ลุ้นอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่ม และการได้ตุ๊กตาตัวใหม่ของคลายถึง2ตัวที่ได้มาอย่างโชคดีทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้นทำให้เนื้อเรื่องช่วงนี้มีความสนุกและตื่นเต้นของการผจญภัยกลับมาอีกครั้ง ทั้งยังมีการตัดฉากกล่าวถึงตัวละครอย่างดานิสกับแอนเดอร์สันอีก จึงเพิ่มความสนุกครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป คลาย พระเอก เดอะฟูล ผู้วิเศษระดับ 5 ผู้เชิดตุ๊กตาอาถรรพ์ที่ทราบว่า อามอน ผู้หยามพระเจ้า ราชาเทวทูตได้ส่งร่างแยกแฝงตัวมาที่แบ็กลุน เขาจึงได้ใช้ฐานะของเศรษฐีวัยกลางคน เดเวดันเต้รับงานค้าขายอาวุธกับกองทัพเดินทางไปทวีปทางใต้ เพื่อหลบหน้าอามอนที่กำลังตามหาสมาชิกสมาคมไพ่ทาโร่ ก่อนเดินทางในการประชุมสมาคมไพ่ทาโร่ คลายได้แจ้งให้สมาชิกทุกคนทราบถึงเรื่องอามอน แต่บอกไม่ต้องสนใจอีกฝ่ายเพราะแค่ไม่เข้าไปยุ่งอีกฝ่ายก็จะหาตัวไม่เจอส่วนแคตตาลียา เดอะเฮอร์มิต หนึ่งใน7เทพโจรสลัดนายพลแห่งดวงดาว ผู้วิเศษระดับ 5ดารกาจารย์ใช้บันทึกของจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่ข้ามมิติมา แลกกับถามถึงจุดหมายสุดท้ายของโรเซลคือบนเกาะหรือห้วงดวงดาว คลายจึงตอบไปว่าไม่ใช่ทั้งคู่ ทำให้ทุกคนต่างตีความไปต่างๆกัน ในขณะที่เอลเจอร์ เดอะแฮงแมน ผู้วิเศษระดับ 6 คนสนิทของสายลม ที่ได้เลื่อนเป็นผู้วิเศษอันดับ 5 ผู้ขับขานแห่งท้องทะเลได้แจ้งเดอะเวิลด์ตัวแทนของคลาย ว่าของวิเศษที่สั่งทำมีปัญหาเล็กน้อยจากตัวช่าง เดอะเวิลด์จึงผลัดผ่อนเวลาให้ส่วนแคตตาลียาก็เสนอจะให้ความช่วยเหลือ ก่อนใครจะใช้เดอะเวิลด์ถามข่าวจากฟอลส์ เดอะแมจิเชียน ผู้วิเศษระดับ 7 โหราจารย์ ถึงเมืองคันเดอรอนที่ตระกูลอับราฮัมทราบ ฟอลส์จึงรับปากจะถามดอเรียนอาจารย์ของเธอให้ในขณะที่เอมลินไว้ เดอะมูน ผีดูดเลือด ผู้วิเศษระดับ 6 ศาสตราจารย์แห่งน้ำยาเวทมนต์ ก็ขายข่าววิญญาณแค้นโบราณให้กับฟอลส์ต่อมาคลายจึงแจ้งสมาชิกทุกคนว่าการฆ่าตัวตายของเจ้าชายคาลอนในคดีหมอกพิษเมืองแบ็กลุน มีเฮวินแรบบิทที่ปรึกษาราชวงศ์อยู่เบื้องหลัง แถมอีกฝ่ายยังเป็นผู้วิเศษระดับสูงที่เป็นสมาชิกสมาคมเล่นแร่แปรธาตุจิตด้วย จึงทำให้ออเดร เดอะจัสติส ผู้วิเศษระดับ 7 จิตแพทย์ที่แฝงตัวเข้าไปในสมาคมต้องระวังตัวมากขึ้น คลายยังให้ทุกคนช่วยจับตาโคนาส คิวกอที่เป็นสมาชิกหน่วย MI9 เพราะอีกฝ่ายเป็นผู้วิเศษระดับกึ่งเทพที่สังหารกัปตันวิปลาส คอนเนอร์ปิดปากก่อนจะจบการประชุมแล้วคลายจึงเตรียมตัวออกจากแบ็กลุน คลายได้ใช้ฐานะของเดเวขึ้นเรือเหาะของกองทัพไปทวีปทางใต้ แต่เขากลับได้พบถึงพวกถุงมือแดง นักท่องราตรี ที่ออกไปปฏิบัติงานที่ทวีปทางใต้ด้วย โดยมีเลโอนาร์ด อดีตเพื่อนร่วมงานคลาย ผู้วิเศษระดับ 6 ผู้ปลอบวิญญาณ ที่ต้องการหลบอัมมอนและดาลี อดีตเพื่อนร่วมงานคลาย ผู้วิเศษระดับ 5 ผู้เฝ้าประตูมาด้วย แต่ในตอนที่ผู้ส่งสารของอาซิกอาจารย์ของคลาย กงสุลแห่งความตาย ได้ส่งจดหมายให้คลายจึงทำให้ดาลีเกิดสนใจในตัวของเดเวด้านเดริก เดอะซัน ผู้วิเศษระดับ 6 ผู้รับรองเอกสาร ก็ได้รับการบอกใบ้จากคอลิน อีเลียดประธานสภา 6 คนของนครเงินยวง ผู้วิเศษระดับ 4 ผู้ล่าอสูร รู้ถึงการติดต่อของเดริกกับสมาคมไพ่ทาโร่ พอได้รับอนุญาตจากคลายเดริกจึงได้บอกวิธีติดต่อให้กับคอลิน คอลินจึงทำพิธีติดต่อกับเดอะฟูล คลายที่ต้องการขยายสาวกที่นครเงินยวงจึงบอกวิธีสร้างของขลังจากตัวหนอนแห่งกาลเวลาให้ ทำให้คอลินสามารถสร้างของขลังที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ ก่อนจะออกไปสำรวจยังสุสานของประธานสภาคนก่อนที่มีปัญหา ในการสำรวจคอลีนได้ร่วมมือกับเวด เชอร์มอง ผู้ล่าอสูร และโลเวีย ผู้วิเศษอันดับ 5 คนเลี้ยงแกะที่อยู่ในสภา 6 คน ก่อนจะเข้าต่อสู้กับประธานคนก่อนที่เสียสติจากการย้ายสายไปสู่สายความตาย จนมีขนงอกออกมาเพราะเกี่ยวข้องกับแผนการสร้างเทพแห่งความตายสังเคราะห์ของคณะภราดรวิญญาณ จึงเกิดการต่อสู้กันก่อนที่ทั้งสาม จะจัดการกับประธานคนก่อนได้ในขณะที่ซีเอลช่างฝีมือที่เอลเจอร์รู้จักโดนผู้ที่นับถือดวงจันทร์บรรพการควบคุมตัวอยู่จึงขอความช่วยเหลือจากแคทลียาจนจัดการพวกนั้นได้ทำให้ได้ของวิเศษที่ต้องการมา แต่ซีเอลเหมือนกับจะเต็มใจไปกับอีกฝ่ายทั้งเอลเจอร์และแคทลียาจึงไม่คิดจะควบคุมตัวอีกฝ่ายไว้แต่จะแอบคอยจับตาดูแทนกลุ่มถุงมือแดงได้จัดการกับอูลิกาที่เป็นคนของสมาชิกคณะพาราดอนวิญญาณในขณะที่เอนโซ ผู้วิเศษประดับ5ผู้ชนะที่อยู่ในกลุ่มกุหลาบนิยมซึ่งมาติดต่อพอดีได้อาศัยโชคดีที่สะสมจนหนีไปได้แต่กลับไปพบคลายที่กำลังหาตุ๊กตาอาถรรพ์ตัวใหม่จึงเกิดการต่อสู้กัน ก่อนที่คลายจะใช้ตุ๊กตาตัวแรกที่เป็นคนธรรมดาระเบิดทำให้เอนโซบาดเจ็บแล้วเปลี่ยนเอนโซเป็นตุ๊กตาของเขาได้สำเร็จรีบหนีไปก่อนพวกถุงมือแดงจะมาถึงต่อมาอาซิกได้มาพบคลาย เพื่อพาเขาไปหานายพลโลกันลุดเวลหนึ่งใน7เทพโจรสลัดในขณะที่คลายเตรียมจะทำการต่อสู้อาซิกกับสั่งให้ลุดเวลมาเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์ของเขาอย่างง่ายดายทั้งที่อยู่บนเรือทิวลิปสีดำทำให้ชื่อเสียงของนักล่าโจรสลัดเกอร์มัน สเปโร่โด่งดังยิ่งขึ้นไปอีกและเมื่อเห็นเขาอยู่กับอาซิกจึงทำให้ใครๆทราบว่าเขาเป็นคนรู้จักของกงสุลแห่งความตายเมื่อเลโอนาร์ดทราบข่าวจึงเดาว่า อาซิกคือเจ้าของไพ่เดอะเดธและเป็นคนชวนคลายเข้าสมาคมไพ่ทาโร่ต่อมาอาซิกยังพาคลายไปยังสุสานกลางทะเลแห่งความคลุ้มคลั่งจนได้พบงูยักษ์ตัวหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนกับอาซิกจึงทำให้ทราบว่า อีกฝ่ายคือดวงวิญญาณอีกครึ่งที่ถูกเทพแห่งความตายที่เป็นพ่อของอาซิกแยกออกอันเป็นผลทำให้เขาต้องตายแล้วฟื้นขึ้นมาทุกครั้งและความทรงจำจะหายไปแต่การพบกันครั้งนี้ทำให้ทั้งสองกำลังถูกดูดให้รวมกันในขณะที่คลายซึ่งไม่สามารถช่วยอะไรได้กับปรากฏเยียงเทพีรัตติกาลขึ้นมาช่วยเหลือโดยเธอได้ให้ทางเลือกแก่อาซิก3ทางคือ 1 รวมกันแล้วจะกลายเป็นเทพแห่งความตายคนใหม่ 2. รวมกันเพื่อให้เทพแห่งความตายที่แท้จริงคืนชีพขึ้นมาหรือ 3 คือหยุดการรวมตัวทำให้ทุกอย่างเป็นเช่นเดิมคืออาซิกจะต้องตายแล้วฟื้นพร้อมกับความทรงจำที่หายไปและไม่สามารถเลื่อนระดับได้สูงกว่านี้อีก2วิธีแรกจะไม่เหลือตัวตนของอาซิกอีกเขาจึงเลือกวิธีที่3ก่อนที่จะมาส่งคลายแล้วกลับไปพักรักษาตัว ส่วนคลายกลับเริ่มตระหนักได้แล้วว่าการกระทำทุกอย่างของเขาตกอยู่ภายใต้การจับตาของเทพีรัตติกาลเสมอ เมื่อไคลทราบพิกัดเมืองคันเดอรอนจากฟอลส์และได้ของวิเศษที่สั่งทำจากแอลเจอร์แล้วจึงตัดสินใจจะไป แต่แชรอน ผู้วิเศษประดับ5วิญญาณแค้นที่เขาเคยชวนกำลังอยู่ในระหว่างเลื่อนขั้นจึงไม่สามารถมาช่วยได้ ไคลจึงตัดสินใจจะลองไปสำรวจเมืองคันเดอรอนคนเดียวก่อนด้วยพลังของโลกหมอกสีเทาและไพ่ทรราช ในระหว่างสำรวจเมืองไคลได้พบกับการโจมตีจากผู้ฉกชิงแห่งโลกวิญญาณที่เข้ามาทำร้าย ทำให้ต้องต่อสู้กัน โดยเมื่อมันโจมตีใส่เอนโซที่อาศัยความโชคดีจนเอาตัวรอดมาได้ ไคลจึงล่อให้ผู้ฉกชิงแห่งโลกวิญญาณติดตามออกมา มันได้ลอบโจมตีทำให้ไคลขยับตัวไม่ได้ เขาจึงใช้ของขลังผู้ปล้นชะตาทำให้มันขยับตัวไม่ได้แทน แล้วใช้สายฟ้าจากคทาเทพสมุทรโจมตีใส่จนสามารถจัดการมันได้ แต่ในระหว่างที่รอวัตถุที่ตกค้างของผู้ฉกชิงแห่งโลกวิญญาณ โอโรโบรอส ผู้กลืนหาง ราชาเทวทูตแห่งโชคชะตาได้ปรากฏตัวออกมา ทำเอาไคลต้องรีบเก็บทุกอย่างหนีกลับโลกหมอกสีเทาทันที ยังดีที่โอโรโบรอสที่อยู่ในเมืองคันเดอรอนไม่สามารถตามมาได้ จึงทำให้ไคลโล่งใจก่อนจะได้ผงผู้ฉกชิงแห่งโลกวิญญาณตามที่ต้องการ ในขณะที่ถุงมือแดงได้ตามล่าปาเลงเกตาชีบุสหัตถ์แห่งความซีดขาวที่เป็นคณะพาราดอนวิญญาณ พบว่าอีกฝ่ายที่หนีไปได้ติดต่อกับอินแซงวิลคนที่ฆ่าหัวหน้าของคลาย เลโอนาร์ดจึงแอบเรียกผู้ส่งสารแจ้งให้ไคลทราบ ไคลจึงทำพิธีถามจากเทพีรัตติกาลจึงทราบว่าอินแซงวิลโดนวิญญาณร้ายสิง เขาจึงเดาว่าน่าจะเป็นวิญญาณร้ายจากโบราณสถานใต้ดินของอลิสตา ทิวดอร์ที่เขากับแชรอนเคยพบจึงเรียกแรเนตทิเนเคอร์ คนส่งสารระดับกึ่งเทพของคลาย ส่งจดหมายบอกสิ่งที่เดาให้เลโอนาร์ดทราบทั้งยังขอหนอนแห่งกาลเวลามาทำของขลังจากพาวเลสโซโรอัสเตอร์ ผู้วิเศษสายโชคชะตาที่สิงอยู่ในร่างเลโอนาร์ดด้วยในขณะที่ดานิสต้นหนเรือแห่งอนาคตผู้วิเศษระดับ7นักวางแผนที่รับหน้าที่หาข่าวทวีปทางใต้และติดต่อประสานงานให้กับคลาย เขาที่ไม่สามารถพูดภาษาทางใต้ได้กับได้พบแอนเดอร์สัน นักล่าค่าหัว ผู้วิเศษระดับ 5 ผู้เก็บเกี่ยว ได้รับคำแนะนำให้ไปหาเครื่องรางที่ทำให้รู้ภาษามาจากโบสถ์ลัทธิแห่งความรู้ ซึ่งแอนเดอร์สันไม่กล้าไปเอง เพราะกลัวแบบทดสอบที่อีกฝ่ายเตรียมไว้ แต่พอดานิสที่กลับมาพร้อมเครื่องรางที่แปลภาษาสำหรับสองคนยังเอาแบบทดสอบจากลัทธิแห่งความรู้มาให้แอนเดอร์สันด้วย ก่อนทั้งสองจะรอคอยคลายที่เมืองบายามตะวันออก ซึ่งคลายที่ปลอมตัวก็ได้เข้ามาพักที่เดียวกับทั้งสองแต่ยังไม่ได้ไปหาต่อมาวิลออเซปติน ผู้วิเศษอันดับหนึ่งอสรพิษประหลอดก็ได้คลอดออกมาในฐานะลูกของคุณหมอแอรอน คลายจึงรีบเดินทางผ่านโลกแห่งความตายกลับไปหาแล้วได้เลือดสิ่งมีชีวิตระดับเทวทูตมาสองหยดซึ่งหยดหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนกับแคทลียาและอีกหยดถือเป็นค่านายหน้าของเขา